อ่าครับผมวันนี้มาเดินพรมครับผม
ครับ
เอาแล้วเรื่องโอเคพร้อมยังเอาวันนี้มาเดินพรมครับ
ครับ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมบรรยากาศ
ครับผมก็มาเดินพรมเหลืองครั้งแรกของผมนะครับก็ตื่นเต้นครับคนเยอะมากแล้วก็งานก็ยิ่งใหญ่มากเลย
เป็นตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็ก็ตอนเดินมาก็แอบหวั่นๆอยู่ครับเพราะคนเยอะไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ครับ
เออ เดี๋ยวเรียกว่าแฟนๆมารอรับกันแน่นเลยเนาะ
ก็ happy ครับแฟนๆเยอะจริง
ผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างครับผม
ก็มี Four Minutes ครับเพิ่งจบไป
เออ
ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน Viu ครับ เป็น Social Version มีครบแอปแปด episode แล้ว
อืมจบแล้ว feedback เป็นไง
เรื่องหลัก
ดีครับดี
ดีเลย
คือต้องบอกว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่เราคาดไว้แหละว่ามันจะต้องอยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็มันก็บอกไงดีอะมันก็ตื้นตันใจที่งานของเรามันเป็นที่ยอมรับกับทุกคน
อืม
ดีใจแทน production แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังครับเพราะว่าทุกคนเต็มที่มาก
อืมเห็นว่าเป็นเทรนด์ขึ้น
ขึ้นเทรน
ติด ติดเทปติด top เลยทีเดียว
นั่นแหละครับอย่างอย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าว่ามันตื้นตันใจ
เกือบ
เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่มันไม่ใช่แค่นักแสดง มันคือทีมงานเบื้องหลังด้วย
อืมเราสองคนในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งอ๋อเออ
เป็นส่วนหนึ่งของ ซีรีส์เรื่องนี้
พูดไม่ถูกอะมันมันหลายความรู้สึกมากเพราะว่า
อืม
รู้สึกแบบตื้นตันที่แบบแฟนๆให้ให้ความคิดเห็นที่ดีมากๆแล้วก็คนสนใจเยอะมากๆในในใน
อืม
Four Minutes นะครับผมรู้สึกดีครับ
ได้มีโอกาสโต้ตอบกับคอมเมนต์ใดๆบ้างไหมเอ่ย
โอ๊ยบ่อยบ่อยครับจริงๆมันเป็นเป็นกิจกรรมที่เราเรา
เออเออ
ทำอยู่แล้ว
ชอบใช่เราชอบมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ซีรีส์ on ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามที่เรามีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนั้นมันก็จะมีการเล่นกับแฟนคลับ มีการตอบโต้ว่าตอนนี้ถึงซีนไหนแล้ว แล้วก็เราจะเห็น react ของแฟนๆทุกคนว่าว่าเขาชื่นชอบแล้วก็สนุกกับมันแค่ไหน
มาพูดคุยกันสนุกสนาน
ใช่ใช่
มีเตรียมตัวจะมี fan meet อะไรให้แฟนๆ
มีครับมี
เออ
นี่ครับก็จะมี fan con ใน สิบสอง ตุลานี้นะครับผมก็เป็น
ใช่ครับผม
fan con
อ่า Truth Behind the Time ครับ แล้วก็จัดที่เนี่ย Royal Paragon Hall ตอนนี้บัตรยัง available อยู่ครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปดูก็ไปดู Four Minutes ก่อนได้ แล้วก็ตัดสินใจอีกที ดูให้จบเลยแปด episode เพราะว่า Truth Behind the Time มันคือการเล่าเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้ถูกตีแผ่ในซีรีส์ เพราะว่ามันมีแค่แปด episode ครับ
ค่ะ
เออ
แล้วก็เราก็เลยจะเอามาเล่าในนี้แทน เราก็จะเห็นว่ามันมันจะมีหลายความสัมพันธ์ที่มันจะอยู่ในนี้ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรก็ต้องไปซื้อบัตรครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับยังซื้อกันได้ออนไลน์เท่านั้นครับ
แล้วเราสองคนมีส่วนร่วมในโชว์ยังไงบ้าง
มีครับมีพวกเราแปดคนมีมีโซโล่มาโชว์ทุกคนเลย
มีอยู่แล้ว
แต่ว่าทุกคนก็จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร work แต่ละอย่างต่างกันออกไป ทุกคนก็จะมีโชว์ของตัวเองแล้วอาจจะมีบางคนที่มีโชว์ร่วมกัน
ดีไซน์โชว์เป็นยังไง
โอ้ต้องบอกว่าพูดได้ไหมนะโชว์โชว์โชว์แปลกใหม่มาก คือจริง ๆ มันมัน process ตอนนี้มันอยู่ช่วงการฝึกซ้อมกันอยู่เนาะ
มีการซ้อมคิวซ้อม
ใช่
ซ้อมต่างๆนานาครับตอนนี้
ใช่ใช่
แต่ ขึ้นชื่อว่าเป็น Be On Cloud
ครับ
หลายคนคาดหวัง
ใช่ใช่
กดดันไหมสองคน
ยิ่งคนคาดหวังเรายิ่งกดดันเออเรายิ่งกดดัน
กดดันครับ
แต่เราเราก็เต็มที่เนาะเออเราเต็มที่
ก็ เต็มที่กับมันใช่ครับ
จะมีแขกรับเชิญที่ส่งพิเศษอะไรมาเพิ่มเติมกับเราหรือเปล่านะ
ต้องรอดู
อันนี้ก็ต้องรอดูครับเพราะว่า
ต้องรอดู
ยังพูดอะไรไม่ได้
ใช่ ต้องรอดู อยากรู้ต้องซื้อบัตรครับ
เพราะว่าเหมือนพี่คนก่อนเขาตีบาร์ไว้ค่อนข้างสูง
อะไรนะครับ
เขาตีบาร์ไว้สูงมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะยังไงดีคะกับ fan con อันนี้
เราก็เต็มที่ครับ เราเราเต็มที่ทุกงานอยู่แล้ว จริง ๆ เราเต็มที่ทุกงาน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าเอ่อเป็น fan con เป็นคอนเสิร์ตต่าง ๆ เราก็จะมีการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็ เชื่อได้เลยว่ามันมันคือมันคือสุดความสามารถของเราแล้วณตอนนั้นถ้าเกิดมันถูกปล่อยออกไปเนี่ยอันนั้นคือเต็มความสามารถของเราณตอนนั้นแล้ว เราก็จะไม่เสียใจ
ใช่
แล้วระหว่างรอ fan con เนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรปล่อยออกมาให้ได้ดูกันอีก
คอนเทนต์เนี่ยก็ยังมีเรื่อยๆนะ
ใช
จริงๆเราก็มีหมกกันเยอะ
่ ใช่ใช่เดี๋ยวศุกร์เดี๋ยวศุกร์หน้าจะมี
มีหมกกันเยอะนะครับ
documentary
เออ
จะมี documentary ปล่อยออกมา มันจะเป็นเบื้องหลังของ โฟร์ Minutes ทั้งหมดที่ที่ปล่อยออกมา มันคือการถ่ายเบื้องหลังว่าแต่ละซีนแต่ละตอนมันมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พวกเราทุกคนแยกย้ายกันถ่ายยังไง เบื้องหลังการถ่ายทำเราทำสมาธินู่นนี่นั่นอะไรยังไงเงี้ยมันจะอยู่ใน documentary อันนั้นครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ on ออกมาใช่ไหม
ใช่เป็นศุกร์หน้า
ศุกร์หน้า
จะไม่ปล่อยมา
ศุกร์หน้าศุกร์หน้าครับ
ศุกร์หน้า
ครบแปดแปดแปดคนเลย
น่าจะเป็นรวดเดียวเลย
ใช่ใช่ผมคิดว่าน่าจะปล่อยออกมาหมดเลยน่าจะเป็น อี พี หนึ่งผมไม่แน่ใจนี่ผมไม่แน่ใจแต่แต่จะปล่อยศุกร์หน้า
อาจจะเป็นแบบซีน
มันคือ unseen เบื้องหลัง
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
โอเคอ่ะฝากติดตามเราหน่อยหนึ่งครับผมผลงานต่อไปแล้วก็ fan con
ครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมพี่พี่บาสผมฟูไอซ์นะครับ
<laughs> ครับผมก็
Be On Cloud ครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยครับพวกเราเอ่อพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่เราสองคนนักแสดงทั้งหมดของ Be On Cloud เนี่ยก็ฝากติดตามเพื่อนๆด้วยครับ ก็ จะมีงานอะไรต่อมาก็ติดตามทาง Be On Cloud ครับ แล้วก็เรามีช่องทางติดตามมากมายเนาะทั้ง YouTube Facebook Instagram ก็ Be On Cloud ครับ
TikTok
ขอบคุณครับ
โอเคจ้ะขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
พี่เจอกัน ใครอ่ะใครเอาทีเดียว เดี๋ยวขอเรียมนี้หน่อย จ้ะ เสียงในคอ
ครับ ผมครับ
โอเค เราจะไปลุกไป ไปลุก โอเค เรียบร้อยโอเคจ้าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอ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 